สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสรุปข่าวในแวดวงเศรษฐกิจตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนเปิดตัว MTL Health Buddy ดูแลครบเครื่องเรื่องสุขภาพบริการผู้ช่วยด้านสุขภาพครบวงจรซึ่งเป็นมิติใหม่ของ Health Ecosystem นำร่องร่วมกับบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชนค่ะเปิดประสบการณ์ใหม่ด้านบริการทางด้านการแพทย์อย่างครบถ้วนรวมทั้งสิทธิพิเศษเหนือระดับพร้อมเติมเต็มจากไฟเซอร์ด้วยทางเลือกการรักษาสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมค่ะ
ก็เป็นการที่ว่าจริงๆเราอยากจะทำเรื่องของ journey ของการที่ว่าให้กับลูกค้าซึ่งผมขออนุญาตเรียนว่าลูกค้าเมืองไทยก็คือลูกค้าของ BDMS และก็คือลูกค้าของ Pfizer เนี่ยนะครับเมื่อลูกค้าของเราเนี่ยนะฮะมีการที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็จะทำการแนะนำในมุมประกันได้ แต่ว่าพอเริ่มที่จะแตะในเรื่องของตัว Health เนี่ยเราก็จะส่งต่อ BDMS โดยโรงพยาบาลกรุงเทพแล้วก็อีก step ต่อไปเนี่ยนะครับก็จะมีอย่างคุณทางด้านของตัว Pfizer ก็เป็นครั้งแรกนะครับในภาพของทางอุตสาหกรรมประกันชีวิตผนึกกับเรียกว่าเป็นตัว องค์กรที่เกี่ยวกับตัวไลฟ์สไตล์ของคน โดยเฉพาะในเรื่องของ Health โดยตรงนะครับ
โครงการนี้นะคะเมืองไทย Health Buddy เนี่ยเราก็จะขยายไปนะคะในกลุ่มในเครือของโรงพยาบาลเพื่อให้คนไทยสุขภาพดีและที่สำคัญคือมั่นใจแล้วก็ได้รับคำแนะนำก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาลแล้วแน่ใจว่าได้พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางจริงๆค่ะ
So perhaps my medical director would like to comment specifically on more of aspects of the program, but overall, we believe the MTL Health Buddy partnership provides a better patient journey. They have access to more information and more affordable access to targeted therapies, which should improve or help to improve their journey as it relates to breast cancer.
ภายใต้โครงการนี้เราเชื่อมั่นว่าจะช่วยผู้ป่วยให้สามารถเข้าถึงยาได้มากขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ก็ส่วนที่เพิ่มเติมคืออาจจะต้องขึ้นอยู่กับระยะของโรคที่ผู้ป่วยเป็น แล้วก็ขึ้นอยู่กับความเห็นทางการแพทย์ด้วยนะครับ ในมุมของบริษัทยาเราพยายามเสนอ แนวทางที่จะสามารถช่วยให้ผู้ป่วยเข้าถึงยาที่เหมาะกับโรคของเขาได้ภายใต้คำแนะนำของบุคลากรทางการแพทย์ครับ
และข่าวต่อมานะคะ TQM ปล่อยบริการประกันชั้น 3X ครั้งแรกของไทย ชูแนวคิดคุ้มครองเมื่อผิดเป็นคู่คิดเมื่อถูก พร้อมผนึก Billion Survey ส่งทีมสำรวจอุบัติเหตุคอยดูแลถึงจุดเกิดเหตุทุกกรณี ภายใต้แคมเปญประกันเพื่อคนตัวเล็ก รุกตลาดรถยนต์เก่ากว่า 9 ล้านคันทั่วประเทศ หวังขยายฐานลูกค้ารายย่อย จ่ายเบี้ยเริ่มต้นเพียง 1,800 บาทเท่านั้น และยังผ่อนชำระได้อีกด้วยค่ะ ตั้งเป้ายอดขายปี 64 แตะ 500 ล้านบาท ผู้บริหารมั่นใจช่วยเพิ่มโอกาสคนไทยเข้าถึงประกันภัยได้ง่ายขึ้น
ประกันภัยท่านในฟากวินาศภัยใหญ่ที่สุดก็ต้องประกันรถยนต์แล้วล่ะนะครับ 60-70% ของเบี้ยประกัน 200,000 กว่าล้านนะครับพอลึกลงไปอีกรถยนต์ที่อยู่ในระบบเนี่ยมีตั้ง10 ล้านคันเอ๊ะรถเขาเก่ามาก10 กว่าปี20 กว่าปีทำประกันไม่ได้ก็ซื้อแต่พรบเถอะนะครับ เราก็บอกว่าถ้างั้นก็ทำประกันให้เบี้ยมันย่อมเยาหน่อยนะครับสัก1,000 กว่าบาทนะครับพอคุยมาเอ้าถ้าอย่างนั้นเพิ่มอีกได้ไหมแบบอยากจ่ายแค่หลักร้อยอ่ะเอางั้นก็ผ่อนเลยนะครับ1,800สมมุติว่าเขาผ่อนก็อาจจะสัก700-800 800-900อย่างนี้พอไหวอะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายก็เกิดเป็นประกันสำหรับคนตัวเล็กนะครับ
ต้องบอกแล้วค่ะว่าเป็นความคุ้มครองประกันประเภท3 pain point ของแบบประกันประเภท3ก็คือปัญหาคือเวลาที่เราเป็นฝ่ายผิดโอเคประกันออกไปช่วยเหลือ แต่เวลาเป็นฝ่ายถูกขึ้นมาล่ะก็เลยออกมาเป็นประเภทของ 3x ซึ่ง 3x ก็มาจากX แรกก็คือเรื่องของ extra คือเป็นความคุ้มครองที่ extra ออกไปนะคะ extend ก็คือยืดระยะเรื่องการผ่อนชำระออกไปX-men ก็คือเราก็เนี่ยค่ะเราจะมีทีมหนุ่มๆที่เป็น survey นะคะลงไปทั่วประเทศไทย 70 กว่าจังหวัดนะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่ได้ในภาคอุตสาหกรรมประกันภัยเป็นธุรกิจที่ ต้องช่วยเหลือคนอยู่แล้วเพราะนั้นก็ทำอะไรออกมาเพื่อที่จะตอบรับและคืนกลับไปแก้ไขและช่วยเหลือในยามที่ทุกคนเกิดเหตุอย่างนี้ค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจรายละเอียดความคุ้มครองต่างๆที่อยู่ในแคมเปญดังกล่าว สามารถเข้าไปเลือกดูและซื้อได้แล้ววันนี้ ผ่านบริการ TQM 24 Smart Service หรือโทรสายด่วน 1737 ค่ะ ข่าวต่อมานะคะ AIA ประเทศไทย เปิดตัวผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตควบการลงทุน หรือ Unit Link ใหม่ล่าสุด AIA Infinite Wealth Prestige เจาะกลุ่มลูกค้าสินทรัพย์สูงกับนวัตกรรมใหม่ด้านประกันชีวิตและการลงทุน เพื่อโอกาสรับผลตอบแทนที่สูงกว่าค่ะ พร้อมรับเอกสิทธิ์เหนือระดับจากโครงการ AIA Prestige Club มุ่งตอบโจทย์ด้านการวางแผนเพื่อส่งต่อความมั่งคั่ง หรือเก็บเงินเพื่อการเกษียณค่ะ
บนการลงทุนที่เรามีพันธมิตรทั้ง 3 บริษัทนั่นเองเนี่ยนโยบายการลงทุนนั้นถูกคัดกรองและคัดสรรโดยผู้จัดการกองทุนในประเทศไทยผ่านบลจ. AIA ซึ่งปัจจุบันนี้เองก็เป็นบลจ.ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ดังนั้นความมั่นใจลูกค้าเนี่ยจะมีถึง 2 เด้ง เด้งแรกก็คือมีบลจ. AIA ซึ่งช่วยกำหนดกรอบในการลงทุน แล้วก็เด้งที่ 2 การนำไปสู่การลงทุนในตลาดต่างประเทศผ่านกองทุนระดับโลก ซึ่ง 3 บริษัทนี้เองเนี่ยก็เป็นพันธมิตรที่ดีกับ AIA ไม่ว่าจะเป็น BlackRock นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่บริหารจัดการกองทุนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ Baillie Gifford เองนะครับหรือ Wellington ซึ่งไม่ใช่เป็นโอกาสที่อยู่ดีคนจะไปลงทุนง่ายๆครับทั้ง 3 บริษัทนี้เองเนี่ยต่างมีความเชี่ยวชาญในการลงทุนผ่านการเลือกกองทุนในการลงทุนในต่างประเทศที่ครบเครื่องนะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ AIA Call Center 1581 หรือสามารถศึกษาข้อมูลกองทุนรวมภายใต้บลจ. AIA ประเทศไทย ได้ที่เว็บไซต์ aiaim.co.th หรือติดต่อตัวแทนประกันชีวิต AIA ทั่วประเทศค่ะ บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน จับมือซิสโก้ ผู้นำทางด้านเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตระดับโลก ผนึกกำลังนำเสนอแผนประกันภัยไซเบอร์การ์ดพลัส เจาะกลุ่มธุรกิจขนาดกลาง เพื่อปกป้องและคุ้มครองความเสี่ยง หรือความเสียหายที่เกิดจากการโจมตี หรือตกเป็นเป้าหมายของอาชญากรรมทางไซเบอร์
ทิพยประกันภัยก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการ Cyber Guard Plus ซึ่งเราร่วมมือกับทางซิสโก้นั้นนะครับก็จะเป็นทางออกอีกส่วนหนึ่ง ที่จะทำให้ผู้ประกอบการนั้นมีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจ ที่จะดำเนินธุรกิจของตนเองในสิ่งที่ตนเองถนัดได้ ส่วนในเรื่องของความเสี่ยงที่อยู่ภายหลังนะครับก็ให้ทิพยะกับซิสโก้เป็นผู้ดูแลให้นะครับโดยเฉพาะความเสี่ยงทางด้านไซเบอร์ หรือความเสี่ยงทางด้าน digital crime ทั้งหลายนะครับ
Process ที่เราออกแบบไว้กับทางทิพยประกันภัยนะครับ คือหลังจากที่เราต้องเข้าไปทำ deep assessment เรื่องของว่าลูกค้ามีความพร้อมแค่ไหนเรื่องของการทำประกันภัยนะครับ ว่าจะเป็นแพ็กเกจไหนเลเวลไหนเนี่ย ซึ่งในเวลาจะอยู่ที่ประมาณถึง2สัปดาห์ถึง1เดือนนะครับในการทำ deep assessment เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าทุกวันนี้เขาอยู่ stage ไหนจริงๆนะครับแล้วคนที่เขาจะเลือกแพ็กเกจแบบไหนเนี่ยเขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็ดีขึ้นครับ
การร่วมมือกันของซิสโก้กับทิพยประกันภัยในครั้งนี้ ถือเป็นโมเดลธุรกิจใหม่ และเป็นอีกก้าวสำคัญเพื่อสร้างความมั่นใจให้องค์กรและธุรกิจไทย ในกรณีที่เกิดความเสียหายจากภัยไซเบอร์ค่ะ และข่าวสุดท้ายในวันนี้นะคะ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจัดงาน Social Enterprise Market at กรุงศรีพื้นที่แห่งการแบ่งปันเพื่อสังคมยั่งยืน นายไพโรจน์ชื่นครุฑประธานคณะเจ้าหน้าที่ด้านกลยุทธ์และวางแผนธุรกิจองค์กร ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และนางเกษรา มันชุศรีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสมาคมธุรกิจเพื่อสังคม หรือ SE Thailand เปิดงาน Social Enterprise Market at กรุงศรี
ชื่อธีมของเราเรียกว่า Social Enterprise Market at กรุงศรีนะครับ กรุงศรีเราเองเนี่ยเราก็ทำ CSR มาหลายปี แต่เมื่อปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้เนี่ยเราจะไปเน้น CSR เข้มข้นมาในเรื่องของ ESG ให้มากขึ้น นะครับ เราเองเนี่ยเราร่วมกับสมาคมช่วยกับวิสาหกิจสังคมเนี่ยในการที่ธนาคารกรุงศรีเราก็มีในเรื่องของการทำการตลาด ในด้านการเรื่องของการดูแลเรื่องของ Channels เรื่องของ Finance ที่เรามีความรู้ความชำนาญอยู่ ก็ไปช่วยกับทางด้านสมาคม แล้วก็ช่วยวิสาหกิจชุมชนเนี่ยซึ่งเขาเก่งอยู่แล้วในเรื่องของ Product เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขามีในเรื่องของการดูแลเรื่อง Finance ดูแลเรื่องของการตลาด ดูแลเรื่องของข้อมูลลูกค้าให้ดีมากขึ้น เขาก็จะสามารถที่จะทำให้ธุรกิจวิสาหกิจสังคมเขาเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ขยายใหญ่ขึ้น ส่วนเราเองเนี่ยเราก็ไปมองอีกด้านหนึ่งในฝั่งของเรื่องของสาขาหรือว่าสถานที่ของธนาคารเนี่ยเราก็มีอยู่หลายสถานที่ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็เลยให้ทางสมาคมร่วมกับทางวิสาหกิจสังคม หลาย ๆ ที่วันนี้มีถึง 13 ถึง 14 ที่นะครับมาร่วมกันจัดงานที่หน้าสำนักงานใหญ่ของธนาคารกรุงศรี แล้วเราก็มองว่าถ้าเรามีสำนักงานไหนที่ดูแล้วเนี่ยที่เหมาะสม เราก็จะช่วยกัน support และให้เป็นEnterprise Market ที่กรุงศรีออฟฟิศเรานะครับ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็คงจะไปมองเรื่องของการตลาดทางด้านออนไลน์ ถ้าธนาคารเราสามารถสนับสนุนมีความสามารถตรงไหนเราก็จะช่วยตรงนั้นได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ธนาคารกรุงศรีอยากจะเน้นในเรื่องของ ESG เพื่อสังคมแล้วก็เพื่อสภาพแวดล้อมนะครับ คือผลที่ได้รับเนี่ยเรามองอยู่ 2 เรื่องนะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่เราสามารถวัดได้ไหมในเรื่องของสังคม ที่เราบอกว่า Enterprise ในเรื่องของESG ของเราเนี่ยเราอาจจะวัดในเรื่องของการที่นอกเหนือจากเราให้ความรู้ เราให้การตลาด แล้วเราก็ให้สถานที่แล้วก็ดูว่าวิสาหกิจสังคมเขาสามารถเติบโตได้มากน้อยแค่ไหน ทางด้าน SE Thailand เนี่ยเขามองว่าเราเนี่ยมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหน อันนั้นเป็นเรื่องที่1นะครับ เรื่องที่2เนี่ยเรามองว่า ธนาคารของเราเนี่ยมี stakeholder เยอะมาก พนักงานเอง ผู้บริหารเอง ผู้ถือหุ้นเอง แล้วก็บอร์ดของเราเองก็ให้ความสำคัญเรื่อง ESG เพราะนั้นเนี่ยเราเองเราสามารถช่วยกันได้ตรงไหน พนักงานไม่ว่าสาขาเอง ไม่ว่าพนักงานการตลาดเอง หรือว่าไม่ว่าบอร์ดที่จะช่วย support เรามากน้อยแค่ไหน เราก็มองวัตถุประสงค์ที่จะมอง outcome ใน 2 เรื่อง เรื่องสังคมแล้วก็เรื่องในฝั่งของกรุงศรีของเราทั้ง the whole stakeholder เราครับ เราจะขับเคลื่อน ESG ของกรุงศรีไปข้างหน้าในอีก 3 ปีนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญ ซึ่ง อย่างที่ผมบอกส่วนที่ 2สำคัญมาก ต้องมาจากพนักงานผู้บริหารแล้วก็ stakeholder ของเราทั้งหมด คือ ESG เราเนี่ย part หนึ่งคือ part ที่เราสนับสนุนให้วิสาหกิจสังคมเติบโต แต่เราทำเองไม่ได้เราก็ต้องร่วมมือกับ SE Thailand อันนี้เป็น factor อันหนึ่ง แต่จริงๆแล้ว ESG เรา part ที่เป็นหัวใจหลักของเราเลย เรามองว่าเราอยากจะให้ธุรกิจของเราเนี่ย ทำยังไงที่ทำธุรกิจของเราแล้วสร้าง ESG ให้ได้ด้วยทำให้สภาพแวดล้อมดีขึ้นสังคมดีขึ้นด้วย ด้วยการที่เราเป็นธนาคารเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าการปล่อยสินเชื่อของเราเนี่ยสนับสนุนไปในด้านสภาพแวดล้อมตรงไหนบ้าง สนับสนุนทางด้านสังคมตรงไหนบ้างอย่างที่เราทำในเรื่องของ gender bond อย่างเงี้ยเราก็สนับสนุนบอนดอกเบี้ยราคาถูกสำหรับผู้หญิงที่จะมาสร้าง enterprise ของตัวเอง ซึ่งตรงนั้นจะเป็น main หลัก เราเรียกว่า ESG ที่จะอยู่ใน BAU ของเรา ส่วนในอีก part หนึ่งก็คือพวกเราเองก็มาทำในเรื่องของ ESG ที่มาช่วยกันสนับสนุนเอา expertise knowledge ของพนักงานของกรุงศรีเองเนี่ยมาช่วยสังคม Green Bond ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างให้สภาพแวดล้อมเราดีขึ้น อันนี้กรุงศรีเราเนี่ยนอกจากเรามี MSG MUFG ที่เป็นบริษัทแม่ เขามีความรู้ความชำนาญในการ underwrite หรือทำพวก Green Bond เพราะมันต้องมีเงื่อนไขเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยทำไปแล้วตอนนี้ Green Bond เรา participate ไป 5-7 Green Bond นะฮะขนาดนี้ที่ทำเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ESG ของกรุงศรีเนี่ย along the line เราแบบมีตั้งแต่ธุรกิจที่เราทำอยู่ปล่อยสินเชื่อ deposit ยังไงให้อยู่ใน ESG แล้วก็อีกส่วนหนึ่งในเรื่องสังคมเราทำอะไรบ้าง อย่างเช่นวันนี้ Enterprise Market at กรุงศรีก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราช่วยสนับสนุนวิสาหกิจสังคม เท่าที่เรามองเนี่ย CSR เป็นแค่ส่วนหนึ่งของ ESG เองนะครับ เพราะ ESG เนี่ยมันหลายเรื่อง เวลาเราทำธุรกิจยังไงที่เราจะสนับสนุนให้ environment ดีขึ้น ไม่ค่อยเกิด pollution ใช่ไหมฮะ หรือว่าการให้สินเชื่อเราจะไปช่วยในเรื่องของ electronic car มากขึ้น สภาพแวดล้อมก็จะได้ดีขึ้น คนมาใช้มากขึ้น เพราะฉะนั้นพวกนี้มันอยู่ใน business เราอยู่แล้ว ถ้าเราสร้างให้ตอนนี้เรามี policy guideline ทำธุรกิจเราเนี่ยทำยังไงให้ดีต่อ ESG แต่ว่า CSR เนี่ยเราขับเคลื่อนมาหลายเรื่องนะไม่ว่าเรื่องของการให้ความรู้ทางด้านสินเชื่อให้ความรู้ทางด้านการเงิน หรือว่าเราทำอย่างสนับสนุนกับทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยปลูกต้นไม้ทำให้สภาพแวดล้อมดีขึ้น ฝั่งวิสาหกิจสังคมแล้วก็มา support กับทางด้าน SE Thailand เราก็พยายามทำให้มันเกิดองค์รวมให้เป็นภาพของ ESG ของกรุงศรีในอนาคตที่เข้มแข็งแล้วก็มองเห็นชัดมากขึ้นครับ คือเรามองว่า sustainable banking เนี่ยอยากทำธุรกิจของธนาคารเนี่ยให้มันยั่งยืนมั่นคงไปเรื่อยๆ แต่ว่าเราต้องมีผลดีต่อสภาพแวดล้อมต่อคนรอบข้างเรา ธุรกิจก็ยังต้องทำต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าทุกธุรกิจต้องหันมามองว่าสภาพแวดล้อมมีความหมายมาก เห็นไหมโควิดมา เราต้องทำยังไงกับโควิด อากาศกำลังไม่ดี เราต้องช่วยปลูกป่ายังไง แล้วก็เราต้องช่วยวิสาหกิจสังคมเรายังไงให้เขาเติบโตในอนาคต ก็เป็นองค์รวมทั้งหมดที่เรา จะมองในภาพของ sustainable banking ในความหมายของกรุงศรีนะครับ
ต้องขอบคุณธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ เพราะว่าธนาคารเองเนี่ยก็จะมีในเรื่องของเรียกว่ากิจกรรมดีๆเพื่อสังคม เพราะฉะนั้นเพื่อสังคมของเขาเนี่ยถ้าเกิดอยู่ดีๆเขาเอาไปบริจาคเงินหรืออะไรเนี่ยมันก็อาจจะเรียกว่าได้ถึงน้อยงั้นเขาก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมาว่าไอ้เจ้ากิจกรรมเพื่อสังคมหรือ Social Enterprise เนี่ยที่เขาไปทำดีๆกับหลายจังหวัดหลายอุตสาหกรรม เช่น มีทั้งเรื่องผ้าเรื่องอาหารเรื่องอะไรหลายๆเรื่องเนี่ยเอามาเป็นตลาดนัดนะคะ เพราะฉะนั้นตัวพนักงานแบงก์หรือผู้คนที่อยู่แถบแถบพระราม3เนี่ยก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมมาซื้อของแล้วหรือว่าเป็นลูกค้าในอนาคตได้อะค่ะ
กิจกรรมครั้งนี้ทั้งสององค์กรร่วมกันจัดขึ้นเพื่อสร้างโอกาสและสนับสนุนให้วิสาหกิจเพื่อสังคมที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 ให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้ โดยในงานมีสินค้าและผลิตภัณฑ์คุณภาพที่คำนึงถึงสังคมและสิ่งแวดล้อมจากหลายวิสาหกิจชั้นนำ ติดตามข่าวจาก SUCCESS CHANNEL ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ